สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่แมลงเมี่ยงค่ะ วันนี้มีนวัตกรรมสุดยอดแห่งประเทศไทยมานำเสนอค่ะ ชื่อผลงานว่าอุปกรณ์ยืดเส้นอิเล็กทรอนิกส์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อุปกรณ์ยืดเส้นอิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ นี่คือภาพตัวอย่างท่าทางต่างๆในการยืนยืดเส้นนะคะ อุปกรณ์ยืดเส้นอิเล็กทรอนิกส์เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ผู้สูงอายุและผู้ที่มีอาการปวดเมื่อย เป็นตะคริวบ่อยๆ ท้องผูก ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดต้นคอ เมื่อใช้แท่นยืนนี้เป็นประจำ จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย เลือดลมไหลเวียนสะดวก ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ ผลิตจากวัสดุอย่างดี รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม สามารถปรับระดับด้วยปุ่มปรับระดับขึ้นลง ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ยืนง่ายนุ่มสบายเท้า เพราะผูกด้วยพรมอย่างดี กันเท้าลื่นเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ค่ะ สีที่ใช้ทาไม่มีส่วนผสมของสารระเหยเพื่อสุขภาพปอดที่ดี อุปกรณ์ยืดเส้นอิเล็กทรอนิกส์ ทีเด็ดภูมิปัญญาไทยป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ค่ะ ก็ได้รับชมรับฟังกันแล้วนะคะ ว่านวัตกรรมของเรามันสุดยอดมากแค่ไหน เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจ อุปกรณ์ยืดเส้นอิเล็กทรอนิกส์ของเรา ก็ติดต่อเข้ามาทางภาควิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้เลยค่ะ วันนี้พี่แมลงเมี่ยงขอลาไปก่อน บ๊ายบาย